เฮียว่างเหรอคะมานั่งเล่นน้ำเนี่ยค่ะ
อ้าววอนวอนไม่ได้นั่งเล่นน้ำมาดู ว่าเขา test น้ำไว้ต้องนานเนี่ยหลายเดือนแล้วเนี่ยมันเป็นไง
แล้วอันนี้มันใช้งานยังไงอะคะ
อันนี้เหรอ อันนี้คือจระเข้เฟกชิลเป็นซีเมนต์กันซึม เหมาะกับใช้งานบ่อน้ำมากๆอ้าวดูนี่ดิเนี่ยไอ้บล็อกตัวเนี้ยอยู่มาเป็นปีแล้วดูสภาพมันดิ เนี่ยตรงนี้มันเป็นกล่องเห็นไหม เพราะฉะนั้นงานขังน้ำเนี่ยตัวเนี้ยชัวร์เลย ทนแน่นอนตัวนี้
แล้วมันใช้งานไงอะคะ
วิธีใช้งานเหรอเนี่ยหนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ยใช้งานได้ประมาณหนึ่งตารางเมตร วิธีผสมก็คือ ไอตัวจระเข้เฟกชิลสองส่วนน้ำหนึ่งส่วน แล้วก็ทาเลยสองรอบจบ แล้วก็วิธีการทาเนี่ยทา cross กันสมมติรอบแรกทาแบบนี้ รอบสองทาแบบนี้แบบนี้อ่าอย่างเงี้ยง่ายๆ ทาง่ายๆ ใช้แปรงก็ได้นี่ใช้แปรงตัวนี้เลย ตัวนี้แจ๋วใครอยากได้แปรงอยากได้กันซึม มีโปรพิเศษ ยิ่งแปรงนะมีโปรพิเศษเลยโละล้างสต็อกทักกันมาได้เลย อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาให้เก่า สวัสดีครับ